ไอสัตว์คางแล้วไอ้เหี้ย
อะไรวะนะ
หนูบูชาอะไร
ถอดแมสวางไว้
ตลับเล็กครับนั่งเลยนะ
นั่ง ทำงานอะไร
ทำงานอะไร
ตั้งขนาดอะไร
ทำทุกอย่างที่ได้ตังค์
โอ้ยไอ้เหี้ยทำงานอะไรได้ตังค์อ่ะ
ไอ้นี่
ใช่
กูไม่น่าถามเลยสัตว์
คล้องคอเลย
ของคอกูด้วยเหรอเนี่ยเอ้า
ไม่ค่ะอันนี้เอามาถวาย
เราอายกูใช่ไหมเอ้า ไอสัตว์พร้อมยัง แล้วกระดานกูหายไปไหนวะมานี่ แม่มึงนี่ เห็นยังสบายใจยัง
นั่งขัดสมาธิเลย
นั่งสมาธิเขียนอะไรก็เขียนเลย อ่ะกูพอก่อนนี่คนด่ากูบ้าอีกไอ้เหี้ย
หยอดตู้ เขียนในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นั่งขัดสมาธิจ้ะ
นั่งสบายๆมาจากจังหวัดไหนหนู
มาจากไต้หวันค่ะ
ไต้หวันเลยเหรอโอ้โหเฮ้ย
ก็ที่หนูนัดอาจารย์ไว้
import ฮะ
ที่หนูนัดอาจารย์ไว้ไง
กูนัดไว้ด้วยเหรอวะเออโอเคนัดก็นัดเอามา
ที่มีไลน์ด้วย
เหรอ
ใช่
จริงเหรอวะกูจำไม่ได้เลย
จริงอาจารย์ได้บอกที่อยู่ด้วยประเด็นอะ
เหรอผมมาถูกนะมึงเขียน
ที่อาจารย์บอกว่า
จำไม่ได้
เห็นมือซ้ายด้วย
นี่เหินนึงไม่ดูกระทั่งมือซ้าย
พี่เหินเก็บคิ้วหน่อยเหินเก็บคิ้วหน่อย ฮะ บอกให้เหินเก็บคิ้วหน่อยพี่เหิน
ถึงยังไงนะไอ้หนุ่มมานะเหินก็ยังเด่นอยู่อะเพราะอะไรเพราะเหินนั่งบนไงแต่ลอยหนุ่มมานั่งบนแทนนะสลับกันเหินไปนั่งล่าง
ตอนบ่ายตอนบ่าย
ไป ไอ้โทไม่มาเลยสัตว์สงสัยยัน
ฮะมาแล้วเหรอไวจัง
ใคร เอ็งไอ้นี่มึงไม่นั่งตรงไอ้ปาบนู้นมึงอะไอ้เหี้ยฝั่งทางเดินเขาไอ้ชิบหาย มึงนั่งถูกแล้วเออ น้ำมนต์นะอีพอล่าอีสัตว์ปรับปรุงการคางหน่อยนะมึงเอ้ยการร้องหน่อยนะ
โอ้จะอ่านออกไหม
มีอะไรในตัวไอชิบหาย
ใช่
มีอะไรในตัว
ไม่รู้อ่ะ
ขอโอ้กูเอาพอมึงไม่ต้องเขียนแล้ว
มันไม่รู้อ่ะ
มามึงไม่รู้เดี๋ยวกูดูให้
เดี๋ยวใกล้ๆครับ
มา อีสี่เหลี่ยมมานี่ใกล้ๆพนมมือ ตตาอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมรังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขันตาออกมาออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตออกมา ออกมาเลยมึงมาจากไหนออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายะสังติกายังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายะสังติกายังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังออกมาสักขะทาวุธังมึงอยู่กับเขาทำไม ออกไม่ออก ไปแหมอีฮา ไปเขาโอ้โหไป ออกไป ไปเลย ไป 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 มายังไงเนี่ย โอ้ย กูว่าแล้วไม่ค่อยผ่องอะไรไอ ออกไปเลยเวสะภุสะสักขะทาวุธออกไม่ออก สักขะออกไม่ออกโอ้ย ทำอยู่กับเขาสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง ไป อะไรทุกอย่างที่เป็นเงินได้ไอสัตว์เดี๋ยวกูตีให้มึงเลย ไป ออกไม่ออกหลุดไป ไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะไป ไป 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 เอาไปเลย หลุดไปเลย มึงอยู่เขาทำไมล่ะฮะ ใครใช้มาล่ะ ฮะเอาไง ให้ยักษ์จับแดกนะมึงสักขะทาวุธังเวน พระเอาพระยามนของกูนะพัดออกไปนะพัดออกไปนะไป ไปไป เอาไง มึงจะร้องทำไม มึงอยากอยู่กับเขาหรือไง ฮะมันเด็กหรือไง ไอ้อีฮา ออกเลย ไปเลย โอ้โห ไปไม่ไป ไม่ไปด้วยทำไมไม่ไปเราบอกมาสิเพราะอะไรมึงบอกเหตุผล มึงเป็นผีอะไรที่อยู่กับเขา คุยกันกูก็คุยกับผีแล้ว กูไม่ตีมึงบอกก่อนมึงเป็นอะไรกับมันเสียงกูก็ไม่มี
ไม่รู้อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้ชิบหาย
เจ็บอะ ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไปไหนไม่รู้เอามึงลุกมาดิไอ้สัตว์ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห
เจ็บอ่ะ
เอาไอ้สัตว์มึงทำงานอะไรมึงบอกก่อนไอ้สัตว์ไม่ใช่อะไรที่เป็นเงินนะกูตีกระบองแตกเลยมึงหัวแตกเลย
ไม่คือเรียนค่ะแต่ว่าก็ทำงานด้วย
เรียน อะไรวะ
เรียนที่ต่างประเทศทำงานด้วย
เรียนที่ต่างประเทศเมื่ออายุเท่าไหร่แล้วมึงยังเรียนอยู่เนี่ย
30 กว่าแล้ว
30 กว่ามึงเรียนปริญญาตรีเรียนอะไร
เรียนโทค่ะ
เรียนโทด้วยโอ้โหปริญญาโทด้วยแล้วมึงรู้ตัวไหมว่ามึงมีอะไรอยู่ในตัวเนี่ย
รู้ รู้ รู้ว่ามีอะไรไม่รู้โดนแล้วแบบว่า
แต่หน้ามึงโทรมนะ
ใช่คือโดนหนักมากแต่ไม่รู้โดนอะไรอ่ะ
หน้ามึงไม่ มึงมีผัวกี่คนละเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยพูดถามผิดไอ้สัตว์มีผัวกี่คนแล้ว
มีคนเดียวมีคนเดียวค่ะ
โอเค
ไม่ได้ผัวเป็นแฟนเฉยๆฮะ
อ๋อมึงเด้ากันไหม มึงเด้ากันไหมล่ะ ถ้าเด้าเป็นผัวไอ้เหี้ยถ้าจับมือเป็นแฟน ผัวเนาะ
เดาแล้วกันค่ะ
เด้าแล้วกันค่ะ
แต่เจ็บคือจริงๆรู้ รู้เพราะหนูเป็นลูกศิษย์อาจารย์แบบว่าหนูบูชาไปใช่ไหมคือหนูไปเคาะแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่หนูตัวหนูเองหนูรู้คือคนมันรู้อ่ะ
ก็มีดิไอ้เหี้ยก็กูเคาะแล้วมีไหมล่ะ ลองดิ้นเลย
ไม่มี ไม่มีมันเคาะมันไม่ขึ้นแล้วหนู
ไม่ใช่กูเคาะแล้วขึ้นไหม
ขึ้น
เออ <laughs> แดกก่อน
คือ หนูรู้แล้วหนูบอกแม่แม่ไม่เชื่อไง
เออ
เอาหมดเลยเหรอคะ
ก็แดกไปดิเดี๋ยวไหนแม่อยู่ไหนเอาแม่ เรียนโทเลยเหรอ
ไม่บอกไม่เชื่อ
แม่ไม่เชื่อเนาะมันโดนจริง
อาจารย์คือหนูขายของด้วยใช่ไหมแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยคือทำหลายอย่างสอนหนังสือด้วย
เชื่ออยู่แต่ไม่เข้าใจ
โอ้โห
แต่แบบคือขายของก็โดนส่งคืนหมดอะไรอย่างเงี้ย
แดกก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูดูอีกค้างหรือเปล่า
มีมันอยู่ข้างในแต่ว่า
ตรงไหนข้างในตรงไหน
หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
โอ้โห
เขาหนีไปอ่ะแต่คืออยู่ยังอยู่ในตัว
แดกก่อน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 ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูดูดให้ไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งนิดเดียว นี่กูมาเสริมดวงกันนะไอ้ชิบหาย
คือหนูว่ารู้ตัวเองแล้วหนูบินมาจากที่นู่นเลยหนูบินแล้วหนูบอกให้แม่บินมาจากเชียงรายแล้วหนูบินมาจากไต้หวันเลย
แม่บินจากเชียงรายมึงมาจากไต้หวัน แดกก่อนไอ้สัตว์
คือหนูรู้ว่าหนูโดนหนักอ่ะ
หน้าโทรมนะ
แม่บอกว่าปล่อยให้โทรมหนูไม่ได้ปล่อยให้โทรมคือแบบหนูเป็นคนรักตัวเองมากใช่
ไอ้สัตว์แดกก่อน อายุ30เท่าไหร่34เท่าไอ้หนุ่มเลยเว้ยแฟนมึงหล่อสู้ไอ้หนุ่มได้ไหม
กินให้หมด
หลอกกว่า
หล่อไอ้หนุ่มอีกว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวกูจะตีให้ดิ้นแล้วเนี่ย
นั่นแหละสิ่งที่โดนอะเนาะ
อ๋อสิ่งที่โดนเหรอมึงคิดว่ามึงโดนแฟนเหรอ
คือหนูไม่รู้
มาเองฮะเดี๋ยวกูดูให้มานี่
หนูไม่รู้
นะหลับตา
ให้หนูอธิษฐานด้วยไหม
มึงต้องอธิษฐานเหี้ยอะไรเลยมึงทำตัวให้ว่างเลยกูดึงออกมาเองหลับตา จิตให้ว่างนะหลับตาเลยอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะตุมหาราชิกะยะขะปันตาปะตุเวสะวุสะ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 ออกมาเวสะวุสะออกมาออกมาออกมาเวสะวุสะออกมาออกมาออกมาเวสะวุสะออกมาด้วยเวสะวุสะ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอารายันโตอารายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอารายันโตอารายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลอารายันโตอารายันโตกายสังติอนิจจานิสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักออกมาสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังหลุดนะหลุดออกมาสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสะภุสะเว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 สะออกมาสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาโอมพระพุทธพระพายพระฉายนะไล่ออกมานะ ออกมา
มันอยู่ในท้องอะ
ออกมาออกมาออกมา
มันอยู่ในท้อง
ออกมาที่อยู่ในท้องเนี่ยออกมา ออกมา ออกมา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 เอา เอาเอา เออ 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 เอาออกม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 า ออกมา ออกมา ออกมาเออเอาเอา ออกมาออกมา ออกมา ออกมาเออ เออออกไป เออเออออกไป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  เออ
เจ็บ
เออ
อยู่ข้างล่าง
อยู่ไหนนะ
ตรงท้องอ่ะตรงท้องอ่ะใช่
นี่นะ กู ออกมา <coughs> ต้องมึงบอกมาแล้วอยู่ไหนแล้วไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ย ตรงไหน ตรงไหน
ตรงนั้นตรงนั้น
อ่ะมึงถ่ายหน้านะเออ ไอออกไปเลย ออกไป หายออกไป หลุดไป ไปออกไม่ออกใช่ไหม ใช่นะโอ้โหว่าแล้วเอา ไอ ออกไป ออกไป หลุดไปเลยมึงอีห่าไปอยู่กับเขาไงไป ไป หลุดไป ไป ไอ้ปื้มเสียสละไหมไป ไป ไป ตรงนี้ใช่ไหมเออออกไปโอ้โหกู ไป เอา เอาออกไป หลุดไป ไม่ใช่ ไปหลุดไหม ไป ออกไปเลยหลุดออกไปเลย หลบออกมา ออกมา หลบมึงออกมา ออกไปออกไป ออกไป ออกไป ไปเลยไป ไป ออกไปเลย ไปเลย ออกไปหมด ยังไงเงียบยังออกไป ดิ้นตรงไหนแล้ว ยังไง ฮะ
ยังอยู่
ยังโอ้โห
มีคนพูดจีนได้ไหม
ฮะ
มีคนพูดจีนได้ไหม
พูดจีนมีใครพูดจีนได้บ้าง
จีนนะคนจีน
คนจีนด้วยใครพูดจีนได้บ้างไอสัตว์ผีจีนอีก ผีจีนก็มา โหไอสัตว์ผีจีนก็มาไอ้เหี้ยเอ้ย แป๊บหนึ่งไอสัตว์ใจเย็นจีนจ๋า อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูคุยเองภาษาจีนน่ะ
จีนอะไรก็ได้
จีนอะไรก็ได้โอ้โหไอ้เหี้ย เหิน มึงไม่หัดเรียนภาษาจีนนะไอสัตว์ไม่มีประโยชน์เลยไอ้เหี้ย แหมเหี้ยเอาไอสัตว์สำนักกูนี่ฉลาดทุกคนด้วยดิ เก่งอย่างเดียวจีบสาว ภาษาจีนก็มา กูได้แต่แจ็คหงอซาซีอ่ะ
การส่งเรียนแล้ว ส่งเรียนภาษาแล้ว
โอ้ยกูว่าไง จีนเลยเหรอโอ้ยเฮียทำไมมึงไม่พาคนจีนมาด้วยวะไอ้สัตว์
ไม่พูดจีน
มึงผีจีนไหมพูดจีนได้ไหม
ไม่ได้
พูดจีนได้
โอ้
น้องพูดจีนได้หนูพูดได้
โอ้เขาพูดจีนด้วย เอามึงลุกก่อนไอ้สัตว์ โอ้ย ผีแม่งก็หลบตรงนั้นด้วยชิบหาย
เจ็บอ่ะ
เจ็บไหม กูขอโทษนะมันกูไม่ได้ล่วงเกินอะไรนะที่กูบอกนะ มันจริง
มันไม่ออกอะทำไงดีอะ
ๆมันซ่อนไหนเนี่ย ถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยโอเค
คือที่น้องโกรธเพราะว่าน้องไม่เคยทำอะไรให้ใครแล้วคือเราดูแลที่บ้านเราดีมากแล้วคือเขาทำให้เงินทุกทางที่น้องทำไม่ว่าจะ
น้องนี่คือใคร
หมายถึงตัวหนู
อ๋อ
คือเขาทำให้ ทุกทางที่หนูหาเงินได้ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือทำอะไรก็ตามที่มันเป็นแบบดีๆอ่ะคือทำไม่ได้ทุกอย่างเลย คือหนัก
มึงนั่งพักก่อนเดี๋ยวกูเรียกมาใหม่โอเคนะอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวมึงจะกลับเลย
ยังค่ะ
มึงนั่งรอ
ตั้งใจมาหา
เดี๋ยวกูเรียกก่อนมึงนั่งเรียนรวมกันกูเสริมดวงกัน เอามานี่ก่อนนี่เอามาจะก่อนเอาหรือยังเอาโอเคมาโอ้ปวดหัวไอ้สัตว์เจอภาษาจีนนี่ไปเดี๋ยวกูเชื่อว่ามีคนพูดจีนได้รอก่อน <coughs> เดี๋ยวคนมันยังไม่มาเนี่ย มึงรอคนพูดจีนได้ก่อน โอ้เหนื่อยเว้ยเอ้า จะบวชชีให้
โกนหัวเลยเหรอ
ไม่ใช่เป็นบวชชีทาง
อ๋อนึกว่าโกนหัวเลย
กลับไปเรียนอีก
ไปเรียนนะเรียนป.โทเหรอ
ใช่
อันนี้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นนั่งฝั่งไอ้หล่อนู้น
รอสิงไม่รอ
ไม่ใกล้หลับตานะ
ยิ้ม ถามว่าได้ไหมยิ้ม
หลับตา พนมมือ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมะสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนเอาไม่ทเวสโนจตุมหาราชิกายะกะมันตาพัทธพุริโตเวสะปุสะเวสะปุสะออกมาเวสะปุสะเวสะปุสะออกมาออกมาออกมาไอผีจีนผีอะไรนะที่อยู่ในตัวนะออกมาออกมาออกมาคุยกันออกมาออกมามีคนคุยรู้เรื่องออกมาออกมาอยากได้อะไรต้องการอะไรนะออกมาออกมาออกมามาคุยออกมาคุยเป็นภาษาจีนมาเลยมาใกล้ๆกูออกมาออกมา ออกมาออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอารายันโตอารายันโตกายสังติกายนิอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติออกมาคุยกันออกมาออกมา
你想要什么东西，你可以出来跟我说啊，出来跟我说说。
มันลงไม่เต็มอ่ะ
เอาใหม่เอาตาค่อยลงเอาใหม่ หลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมาสุขังโตนะโมทยะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขมันตาปะทเวสะปุสะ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 อนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลทุเรอารยันโตอารยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 สิกเลทุเรอารยันโตอารยันโตกายสังติกาย จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสีก็เลยที่ออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมาออกมาไอ้ผีออกมา ออกมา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 ต้องการอะไรออกมา ออกมาพูดมา จะเอาอะไรกับมัน ออกมา
อาจารย์เปิดปากให้หน่อย
ออกมา โอ้ยเฮียเดี๋ยวกูตีเลยเอามึงทีเนี้ยมึงได้ออกแน่มึงมา ได้เปิดแน่สักขะทอวุฒังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทอวุฒังเวสะภุสะสะภุสะไป ไป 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 ออกมา เอา เอาลองพูดคือภาษาจีน
อยู่ข้างล่างอะตรงท้องอะ
โอ้โห อ๋อ
อ๋อใช่ตรงนั้นอะ
ออกมา ออกมา
อยู่ข้างอีกข้างแล้วอะอีกข้าง
โอ้โหไอ้สัตว์วิ่งได้เฮีย
โอ๊ย โอ๊ย
เอา เอา เอาเอาออกมาเลยออกมาเลยต้องการอันใดมึง มามึงคุยภาษาจีนต้องการอะไร
你需要什么东西？可以跟我说啊。想要什么？
我不要走，
不要什么啊？
我不要走。
你不要走，เขาไม่อยากออกไป
เพราะอะไร
为什么？为什么？为什么不要去？不想走？
我喜欢他。
เขาชอบ
มึงชอบมึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชาย
你是女还是男的？
อยู่ข้างล่างอ่ะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เนี่ย
ตรงเนี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์มึงไล่ผีออกมามันคุยกันที่ผีจีนด้วยยัดเป็ด
你是男是女的？你为什么喜欢他？为什么？
เอาคุยเลย
他是好人。
อ๋อเขาเป็นคนดีเขาไม่อยากออกไปจากร่าง
เขาเป็นอะไรนะ
เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นคนดีเขาอยากจะอยู่ด้วยเขาไม่อยากออกจากร่าง
คนดี บอกออกไปทางใครทางมัน
那就出去了，你去你的，给他在他的好吗？
ว่าจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวทำให้ถ้าออกไปอยากได้อะไรหรือเปล่า
啊，你需要什么东西？你可以跟我说。如果你走的话，你想要什么，我可以拿给你的，全都可以送给你。需要什么？
因为他有ภาษาไทยคืออันนั้นอ่ะเขามัดไว้อยู่อ่ะ
เอาโดนของไอ้สัตว์ลัทธิจีน
เขามัดไว้อยู่อ่ะ
โอ้บันไลและไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้ด้วย
ไปไม่ได้ด้วยเอามึงชิบหายแล้วเป็นผีจีนแล้วกูจะคุยคนจีนรู้เรื่องไหมเนี่ย
在哪里？绑你在哪里？
绑在他的手啊。
ถูมาไว้ที่มือ
ถูกมัดไว้ที่มือ
ใช่
มัดไว้ที่มือเลย
ใช่
他的手，他的脚啊。
ถูมาไว้ที่มือแล้วก็ที่ขา
แล้วถามว่าใครทำมาใครใช้มาคนไหน
谁叫你来的？
那边呢，在很远。
คงที่อยู่ไกลมากเขาบอกอย่างเนี้ย
คนที่อยู่ไกลมาก
ใช่ทางมาให้มา
เป็นไทยหรือเป็นจีนหรือเป็นมาเลย์ที่ไทยหรือมาเลย์อะ
是什么人？是泰国人还是从马来西亚的人？
เรื่องไหนวะ
เอาตีข้างล่างหน่อย เนี่ยมันลงไปแล้วอ่ะ ลงไปแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ
ฮะ
มันหายไปแล้ว
ลงไปนั่นแหละ
เป็นลงไหนไม่รู้แล้วอ่ะ
เฮีย
ลงไหนไม่รู้แล้วอ่ะแต่อยู่ในตัวอยู่เลยอ่ะ
ไอ้สัตว์ มันผูกไว้มาเลเซียแน่เลยมั้งสงสัยอะ
มันผูกไว้อ่ะ
มันผูกไว้ที่แขนแล้วก็ที่ขา
ไอ้ตรงนี้อ่ะ ผูกไว้อ่ะ
เอาไปนั่งก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอาคนอื่นก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์งง
พักยก
เอาก่อนมาคิวต่อไปมา
ไม่
อ่ะเดี๋ยว
แน่นอนเว้ยสัตว์ มึงนั่งคุยกัน
เอาผ้าไปด้วยจ้ะ